นนกุล ออกอาการหึง แอฟทักษอร งานนี้ไม่รู้ว่านอกจอหรือในจอซะแล้ว เรียกว่าช่วงนี้ตัวติดกันสุดๆสำหรับคู่รักต่างวัยอย่างแอฟทักษอรและนนกุล อย่างล่าสุดในงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าควงกันไปร่วมปาร์ตี้ด้วยกันตลอด แถมมักจะเห็นหนุ่มนนกุลไปนั่งเฝ้าสาวแอฟทักษอรอยู่บ้างบางครั้ง และคนรอบข้างก็จะคอยถ่ายคลิปโมเมนต์น่ารักๆของคู่นี้ออกมาให้ได้ฟินกันตลอด ซึ่งช่วงนี้ก็มีซีรีส์ที่เล่นคู่ด้วยกันกำลังออนแอร์ พร้อมกับโปรโมทซีรีส์นอกจอหวานฉ่ำกว่าในซีรีส์สุดๆ อย่างล่าสุดไม่รู้ว่าชีวิตจริงหรือในซีรีส์ซะแล้ว เมื่อแอฟทักษอรโพสต์คลิปสั้นๆถ่ายกับนนกุล และพี่ก้องสหรัฐงานนี้ไอ้เจ้าเด็กน้อยนนกุลถึงกับออกอาการหึงเบาๆด้วยการคอมเมนต์ว่า ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่พร้อมกับแปะอีโมจิถอนหายใจแรงมากแม่ ด้านชาวเน็ตเข้ามาแซวเพียบว่าอันนี้น้องเชนหรือน้องนนกุลกันแน่